ติดตามการทำงานของคณะสวกันค่ะ คณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชน ณ อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ นายสุทนกล้าการขายสมาชิกวุฒิสภารองประธานกรรมการคนที่สอง พร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุทัยธานี เดินทางไปยังหอประชุมที่ว่าการอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เพื่อพบปะพูดคุยกับประชาชนชาวจังหวัดอุทัยธานีและรับฟังปัญหา ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เช่นปัญหาด้านการเกษตรกรรม น้ำดินและการออกโฉนดต่างๆค่ะ
โดยผู้นำชุมชนนะครับก็ได้เล่าถึงปัญหาการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรของโครงการชลประทานเขื่อนวังร่มเกล้านะครับว่าน้ำเนี่ยไม่พอใช้นะครับในช่วงของฤดูการทำการเกษตร โดยมีปัญหาดังนี้ครับ หนึ่ง เมื่อมีปริมาณน้ำเหลือน้อยนะครับระบบน้ำประปาที่ตำบลเขาขี้ฝอยนะครับก็มีปัญหาสูบน้ำขึ้นมาไม่ได้สองครับพื้นที่ซึ่งสูบน้ำใช้ด้วยตัวเองนะครับไม่สามารถที่จะใช้เครื่องสูบน้ำได้ เนื่องจากว่าน้ำเหลือน้อย และสามครับก็คือไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงระบบนิเวศในอ่างแล้วก็รอบอ่าง โดยท่านสมาชิกวุฒิสภาครับก็ได้ตอบคำถามของพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับ พร้อมกับได้หารือกับทางท่านผู้ว่านะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการหาทางออกแล้วก็แก้ไขปัญหาดังกล่าว พร้อมกับช่วยผลักดันนะครับให้การดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับได้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไปครับ